วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 เวลาประมาณ 11:20 น.ได้เกิดเหตุคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนสวมเสื้อแขนยาวสีดำแบบมีฮู้ดกางเกงยีนสีดำรองเท้าแตะมีกระเป๋าสะพายข้างได้ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ภายในร้านทองแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าย่านมีนบุรีโดยคนร้ายได้ทรัพย์สินเป็นทองคำประมาณ 40 บาทแล้ววิ่งหลบหนีออกจากห้างก่อนที่คนร้ายจะขับขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนโดยด้านหลังมีกล่องไรเดอร์สีส้มติดอยู่ซึ่งคนร้ายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมุ่งหน้าไปตามเส้นทางถนนรามคำแหงโดยเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมสอบปากคำและแจ้งวิทยุสกัดจับคนร้าย ส่วนความคืบหน้าล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีได้พบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุโดยพบว่าไปจอดทิ้งไว้ที่บริเวณปากซอยราชพัฒนา 23 ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติพบว่าคนร้ายเป็นชายอายุ 26 ปีได้ไปยืมรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวจากเพื่อนมาใช้ก่อเหตุทั้งนี้มีพยานได้ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบเห็นคนร้ายได้เรียกรถแท็กซี่มุ่งหน้าไปทางสุวินทวงศ์โดยขณะนี้ทางฝ่ายสืบสวนกำลังไล่กล้องวงจรปิดเพื่อสกัดจับคนร้ายรายดังกล่าว